แม่อ้วนเป็นคนเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเท่านั้น แล้วถ้าเป็นกาแฟแม่อ้วนเลือกกาแฟเบลโซ อยากรู้ใช่ไหมว่ากาแฟเบลโซดียังไง ถ้าอยากรู้ ก็ตามมาสิคะ เราคัดสรรกาแฟสายพันธุ์อาราบิก้าแท้นำเข้าจากประเทศสเปน ซึ่งมีเอกลักษณ์การคั่วกาแฟที่ดีที่สุดในโลก และมีสารสกัดจากธรรมชาติถึง ยี่สิบเก้า ชนิด ผ่านกระบวนการผลิตที่ทันสมัย มาตรฐาน เอช เอ ซี ซี พี และ ที เอช พี เอส ให้คุณมั่นใจได้ว่าสะอาดและปลอดภัยทุกแก้วค่ะ อร่อยได้ แม้ว่าคุณจะทานเจ หรือว่าคุณเป็นมุสลิมก็ต้องมั่นใจ เพราะมีเครื่องหมายฮาลาลค่ะ สารสกัดดีๆ มารวมกันอยู่ในกาแฟเบลโซแก้วนี้ กาแฟเบลโซ กาแฟสำหรับคนรักสุขภาพ